เป็นความความในใจจริงๆค่ะท่าน <laughs> ค่ะคำถามก็คือค่ะ ท่านคิดเห็นอย่างไรหรือเห็นด้วยหรือไม่ กับข่าวที่เกิดขึ้นเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะคะ ที่มีอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งชื่อดังนะคะขอขอกล่าวชื่อนะคะก็เป็นคุณกันจอมพลังค่ะ ที่ได้นำรถแห่และเครื่องขยายเสียงนะคะ มาทำภารกิจตามริมตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชานะคะและได้มีนักสิทธิมนุษยชนค่ะเข้ามาตักเตือน และคุณคุณกันจอมพลังก็ได้ถอนภารกิจนี้ไปค่ะท่านเห็นด้วยหรือว่าคิดเห็นอย่างไรบ้างค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นคำ เป็นเป็นคำถามที่ต้องตอบเลยใช่ไหมครับ คือ ถ้าไม่ทับตอบ เราจะมีศัตรูเพิ่มกันนะ ขอเป็นความคิดเห็นเนาะ ที่จริงๆกันจอมพลังก็ เคยช่วยงาน งานแม่ทัพตอน ตอนเป็นแม่ทัพอยู่เขาเสียสละ แรงกายแรงใจแรงทรัพย์ ในมูลนิธิเขา มาช่วย ตัวผมที่เป็นแม่ทัพอยู่ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งแล้วก็อำนวยความสะดวกให้เขา ก็เขาก็เป็นคนไทยคนหนึ่ง ที่มีความมุ่งมั่นที่จะดูแลประเทศชาติ แต่เราก็ขอดูแลเรื่องความปลอดภัยเขา จุดไหนที่มันเสี่ยงมากแล้วก็ให้เขาไปเบี่ยงไปทำเส้นอื่นก่อน ทำเบิร์มทำถนนอย่างเงี้ยครับ ก็ ชื่นชมเขาแล้วก็เคยคุยกับเขาไปทักทายไปพบไปพบไปให้กำลังใจเขา รวมถึงบุ๋มปนัดดาด้วยก็เคยเจอเขาที่ ที่รวบรวมพลเรือนนะครับ ที่รวบรวมชาวบ้านที่อพยพ คุณบุ๋มก็ไปทำกิจกรรม ท่านเหล่านี้เราต้องชื่นชมเขาว่าเขา เขาเสียสละจริงๆโดยใช้ความที่มีชื่อเสียงเขาแล้วก็ พอมีผู้บริจาค ท่านก็เอาเงินพวกนี้ไปช่วยสังคม ทำดีแล้วก็ต้องชื่นชมครับคนไทยทำดีต้องชื่นชม ต่อประเด็นที่ที่หนองจาน ที่คุณกันเขานำนำเครื่องเสียงไป รถแห่รถซิ่งจริงๆมันก็เพราะนะ มันเครื่องเสียงมันเพราะมากนะเห็นทีไรก็ต้องขยับขาทุกทีได้ยินนะ เขาเขามันไม่เพราะตรงไหนไม่ทราบ เสียง เสียงผีหลอกเหรอครับ มันเขาก็ มันก็มีท่านหนึ่งท่านผู้บัญชา ก็บอกว่ามันมันอยู่ในเขตประเทศไทยไม่ใช่หรือ ครับ มันอยู่ในเขตประเทศไทยนะ ตอนที่ท่านแม่ทัพภาคหนึ่งก็ได้ชี้แจงไปแล้วไม่ใช่เลย อยู่ที่เขตประเทศไทยก็ นะครับก็เปิดก็เหมือนกับทำกิจกรรมที่อยู่ริมบ้าน ริมบ้านนี่แหละแต่ว่า เราเราไม่ได้บอกเพื่อนบ้านแค่นั้นเอง นะครับลืม แล้วก็ ก็ทำกิจกรรมแล้วก็เราก็เราก็เป็นประเทศของเราไง นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นานาทัศนะนะครับ ก็คือตรงนั้นเราอะไรคือเหตุผลครับคือหลัก เราขอที่คืนไง ใช่ไหมครับ เราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าเราต้องอยากได้ที่พวกเราคืน ที่เขามาอยู่นานแล้ว มันเป็นโฉนดเป็นที่ดินของคนไทยที่เรารวบรวมให้เขามาอยู่แล้วก็ไม่ยอมออกไง ครับ นี่เราใช้วิธีที่เบาที่สุดแล้วนะ ครับ เบาที่สุดแล้วนะครับ เป็นวิธีที่ผู้บัญชาตกลงใจเลือกแล้วเพราะฉะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้ ท่าน นักสิทธิมนุษยชนใช่ไหมฮะที่ออกมาก็เป็นหน้าที่ของท่าน ท่านก็มองในในบริบทของนักสิทธิ แม่ทัพตอนที่เป็นผู้การกรมทหารพรานที่อยู่ใต้เหมือนกัน นะครับก็ได้มาเจอนักสิทธิบ่อยอยู่เหมือนกันเพราะว่า บางที โจรเขาเสียชีวิตปะทะกันเนี่ย เขาก็ร้องเรียนว่าเจ้าที่ทำเกินกว่าเหตุ นักสิทธิก็ไปพบผู้การก็มาชี้แจง ถ้าเรามองมองโลกในแง่ดีคือเขาทำหน้าที่ของเขาก็พูดแทนชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้น คนแก่เด็กนอนไม่หลับอะไรอย่างนี้นะครับมันก็เป็นอีกอีกด้านหนึ่ง เพราะฉะนั้น ก็แบบนี้แหละครับ ก็ถามว่าคุณกันก็เอาหนังเอาอะไรไปฉายให้กับพี่น้องเราดูก็ไม่ผิดนะในประเทศไทย เอา รถแห่สิ้นเครื่องเสียงดีมากเลย นะครับเต้นทั้งคืนก็ได้นะ ใช่ไหมครับ เออแล้วก็เราเราเราทำในประเทศไทยเรานะ อันนี้อันนี้ก็เป็นเป็นข้อเสนอแนะว่าเรา ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เป็นขั้นตอนของเจ้าที่ที่มีความเห็นชอบตรงกันแล้วเออคุณกันทำได้นะเราก็เคารพการตัดสินใจนะครับก็ชี้แจงไปนะครับเรื่องนี้ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ